อ๋อสวัสดีครับ อยู่กับรายการ Away Cat Gaming นะคะ วันนี้จะมาเล่นเกม ที่ชื่อว่า Smite เป็นเกม MOBA มองบุคคลที่3นะฮะ แล้วก็จะ มาทดสอบกันเล่นกันดูว่ามันสนุกไหม เห็นมีคนมาบอกว่ามันสนุกก็เลยจะลองเล่นดู ก็แนะนำให้โหลดตอนดึกๆนะ เพราะว่าตอนเช้ารู้สึกว่ามันจะ แลก โหลดช้า มาก ก็ครอบกับบอทได้เล่น ก็ดูเลยในเกมว่ามันเล่นยังไง โอ้ เฮ้ยแมงมุมแม่งกัดโคตรแรงเลย ก็คือว่าเกมนี้ก็เล่นวันนี้ได้เล่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ โอ้ แม่งกินหัวกูอีก ตัวนี้ก็ชื่อว่าอะไรไม่รู้นะ มันมีฮีโร่หลายตัวอยู่ แต่ว่ามันก็ สนุกดีนะ เกมนี้มันไม่ใช่ว่า ขี้เหร่อะไรมาก เอาแล้วไง เอาแล้วไง ตัวนี้ผมก็ เล่นเป็นครั้งแรกนะฮะ ก็ไม่ค่อยเก่งมาก แต่อย่าว่ากันด้วย คนเล่นใหม่ก็พวกว่า ซื้อของตามที่เขาแนะนำเลยดีกว่า คนเล่นใหม่ๆนะ ผมก็ซื้อของตามที่เขาแนะนำ แนะนำคนเล่นใหม่ๆให้ X-Shot ถ้าอันนี้ก็เฟี้ยวอยู่ แต่ว่า เสียอย่างหนึ่ง มัน ตอนชาร์จอะ ทำให้ศัตรูแม่งโจมตีเราได้ เอาแล้วเอามัน เอามัน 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 กวนอู เอามัน เกมนี้ก็เอฟเฟกต์ใช้ได้อยู่ ก็มีคนแนะนำมา ก็เลยลองเล่นดู ก็โอเค ใช้ได้ ภาพสวย ก็เลยเอาจับมา cast ซะเลย เฮ้ย จับมาเล่นพูดผิด ไม่ได้ถือว่าเป็นการ cast หรอก ถ้าเกิดใครโหลดเกมนี้ก็ add ชื่อผมมาได้ชื่อว่า Away นะฮะ ก็รู้สึกว่ามันจะ last shot ผม3ตัวเลย ใช่ไหม กูเล่น LOL มาก่อนเลยครับ เกมนี้ก็กด B สามารถ recall กลับบ้านได้ แต่ว่าห้ามไม่ใครตีนะ คือว่าตี monster ก็สามารถได้ buff ด้วย จะมีเป็นพวกฟาปีด อันนี้ก็เป็น attack ดูบนหัวขวามือบนเลยครับ เรื่องกราฟิกเกมนี่ก็ ถ้าเกิดใครปรับเป็น high ก็สุดยอดอยู่สวย กราฟิกเกมก็ใช้ได้ ไม่อะเดี๋ยวค่อยซูมดีกว่า ไม่เอาดีกว่า รอลัด โอ้ยแหลก ก็เอาการอยู่นะภาพ ขนาดปรับเป็นนี่หมดเลยนะเนี่ย ยังแหลกอะ ไม่ได้เว้ย พัด Help me help me บูน พัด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  โอ้ โอ้โห เวรเลย ฮีโร่มันน่าจะมันแจก10ตัวฮะเข้ามาเล่นตอนแรกแจก10ตัวแล้ว ฮีโร่ทุกตัวจะมีราคา 5,500 ยกเว้นฮีโร่ใหม่ที่เข้ามามันจะราคา หมื่นมั้งหมื่นกว่า15,000อะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ตอนนี้ผมก็มา เหมือนกับมารีวิวด้วยเลยเนาะ ก็มาโหมดนี้ก็ชื่อว่าโหมด arena เป็นเหมือน stadium arena เลย แบบว่านัวกันอย่างเดียวว่ามันก็จะมี3ทางแล้วก็ยึดหอ ยึดหอยึดแล้วมันก็แบบว่า ยังไงอะ ไม่รู้ดิพูดไม่ถูกอะ มันก็โอเคนะ เราไปเล่นดวลเองอะมันสามารถ co-op กับบอทแล้ว test ฮีโร่ทุกตัวได้ด้วย เยี่ยมไปละ แหลมเป็ดเลยอะ เฮ้ยฟูมฟูมฟูม ไม่ต้องตามกูมาดิ โอ้ย แม่งเอ้ยเดินกับแม่งเฉย เอ้ย โดนคนอื่นเหรอโอ้จริงด้วย เฟลครับท่าน skill โดนฮีโร่อื่นกำ น่ะไออามาลาไอตัวลามันเหมือนลักเลยตัวที่ชื่อว่าลักใน LL โอ้โห นั่นแหละ ไม่ทำไมไม่ได้ โอ้ไม่ได้อะอยู่อีกเลือดเหลือนิดเดียวเอง ใครจะมาทำอะไรผม เอาได้เนี่ย แม่งอันตีหนีไปละ คิดว่าพ้นก็พ้นดิเอาดิ สับปับปับปับ ต่างคนต่างสตันเลย โอ๊ย ท่าสวยอ่ะ เอา ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นฮีโร่ฝ่าย support นะ มันจะมีขึ้นอยู่ ตอนนี้ผมก็เก็บตังค์ซื้อ โลกี มันมีทอด้วย โลกีกับทอคือตัวที่ผมใฝ่ฝันไว้ ว่าผมจะต้องได้ ทอเป็น skill ที่หนักหน่วง แต่เป็นตัวแท้งสาย support มั้งนะ ล่วงไป ละจ้าไปไหนละจ้า ไปไหนละจ้า แม่งแย่งผมหมดเลยอะ เอ้ยทางนี้เอ้ยเฮ้ยทางนี้เฮ้ย โอ้ยพวกนั้นโลกไอ้พวกบ้า เซ็งกับมันจริงๆบวกกันแบบ มั่วซั่วหมดไม่รู้อะไรเลย โอ้ย เอาละไงเอาละไงเอาละไงตาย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  สเต็ปดีเว้ย ตายปะวะ กด B เพื่อรีคอกลับบ้าน แต่อยู่หน้าบ้านแค่นี้ไม่ต้องรี แต่ผมจะรีให้ดูแล้วกัน กด I สามารถซื้อของได้ เก็บเป็นขั้น3ขั้น แนะนำว่า ตามที่เขาแนะนำมาดีกว่า โอเคนะ เรื่องการเล่นมาครับ W D A S D อะไรอย่างนี้ คลิกซ้ายยิง กดคลิกซ้ายค้างคือเป็นการ auto attack นะฮะ คลิกขวา ขวาทำอะไรไม่ได้ เวลากดคลิกซ้าย เวลาเรากดเลขหนึ่ง เลขหนึ่งคือปล่อย skill F1 คืออัพ skill แรก F2 คืออัพ skill ที่2 F3 คืออัพ F4 คืออัพ skill ที่4นะฮะ กดเลขหนึ่ง เราเอ้ยทำไมมันติดอย่างเงี้ย มันน่าเบื่อ เวลาเรา อยากจะใช้ skill กดคลิกซ้าย ถ้าเกิดสมมุติเราเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราไม่อยากใช้กดคลิกขวา มันจะ cancel skill แล้วเราสามารถวิ่ง เวลาวิ่งหนีศัตรูแนะนำให้วิ่งถอยหลังนะ ถ้าเกิดวิ่ง แต่ว่าข้างหน้ามันอะ วิ่งอย่างเงี้ย วิ่งหน้ามันจะเร็ว วิ่งถอยหลังมันจะช้า เวลาบวกก็ให้ทำอย่างนั้น แล้วเวลาหนีไม่ใช่ยิงอย่างนี้นะ ยิงอย่างนี้ตายหาอย่างเดียวครับ ไม่เอาอะรอซูมไปนี่ดีกว่า รออยู่พอดี โอ้ยโดนน้ำแข็ง ว่ายละอันติว่าว ไอ้แฝงนี้ไม่ใช่ฮิวเลือดนะ ทำให้เลือดเราลดต่างหาก ท่าสวยนะ แต่ผมปรับภาพเป็นกากสุดเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันแหลก กลัวแหลก คอมผมก็มันไม่ได้ดีสักเท่าไหร่หรอก ก็เกมนี้ถ้าเกิดจบเราต้องเอาคลิปเข้าไอ้นี่ให้เห็นข้างบนปะข้างบนสีน้ำสีดำแดงๆ มัน เข้าเท่านั้นแหละ มันเมาปะวะน่ะ มันขังเพื่อนทำไม กูว่า ก็หมดแล้วน่ะ ส่วนประกอบของเกมนี้ ผมชอบ เล่นฟรีนะ สมัครฟรี แต่โหลดนานโคตร ตอนเช้า เอ้ย ระวังอันตินะคะ ถ้าเกิดมันทำแบบท่าแบบเมื่อกี้ แล้วมันจะมีวงฟ้าสมี โอ้ย นั่นไง อันติจริงๆว่ะ โอ้ย อันนี้ก็อันติ ที่เคยเล่นตัวมึงอยู่นะ ไม่เอา รอดไปแล้วกัน โห แรงมาก ไม่รู้ว่าจะเอาทำไม ล็อกได้นะเว้ย มากี้ skill หนีของผมเลยเนี่ยเมื่อกี้ มันมีก็มันก็สามารถซื้อ skin ได้ด้วยนะจ๊ะ ก็เจ๋งอยู่ ของผมก็เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีได้ว่าของอะไรเป็นอะไรอะไรเงี้ยฮะ แต่ตอนนี้ก็เราลัดไปก่อน มันรัศมีมันก็ไม่ได้ไกลมากใช่ไหมวะ รีคอกับ sniper คือว่าเล็งอยู่ โดนด้วยจ้ะ เฮ้ย ulti หลบได้เว้ย อุ้ยฟึบหลบหลบไม่ทันเลย เอาแล้วไง กำลังบอกเลยว่าห้ามเดินถอยหลังหนีแม่งจะซวย เกือบซวยแล้วไหมล่ะ นี่นะเพื่อนช่วยไว้ งั้นซวยชัวร์ 100% คือว่าเราสีน้ำเงินใช่ไหมเราชนะแล้วเราจะชนะแล้วด้วย อุ้ยเดือดแหลกหน่อยนิดหน่อยไม่ขอโทษนะฮะ เพราะว่า ไม่รู้เป็นไรแหลกแหละ ว่าเปิดแฟลช FPS เดือนมันหน่วง ผมก็เลยเล่นกากไงหลอกนะครับผู้เล่นผมกากมาตั้งนานละ โอ้ยทำไมไปเจอ โอ้แม่งไล่เลยเหรอ โอ้ย โอ้ฟัมกันดิ แม่งอยู่ในบ้านพอดีวะ โคตรโกง แม่งอยู่หลังป้อม กวนอูเอาเลยกวนอูนั่นป้อมเลยโหปิดประตูเลยเหรอ รีบจบดีวะ ยื้อนานๆเดี๋ยวไม่ไหวแล้วนะเพราะว่ากดแท็บเป็นการดูว่าเลเวลเขาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ก็อะไร skill เย้งานเข้าแล้วไง เออ อ้าว ก็ไปดูในการตัวนี้เป็นสายแท้ง กับ มันไอ้นี่เป็นสาย assassin นี่ก็แท้งเหมือนกัน แต่แท้งไม่มากสู้ตัวนี้ไม่ได้ ถ้าเกิดใครที่ชอบเล่นสายแท้งแนะนำตัวนี้เลย ตัวนี้โหด มันไม่โหดหรอกมันถึก ใครอยากบวกก็เล่นมังกี้ก็ได้ แต่ผมชอบสายพวก support กันยิงอะไรมากกว่า มันสนุกกว่าเยอะ แล้วตัน20นะฮะ ใครเล่นมาได้ก็ add ชื่อผมมาได้ชื่อนี้เลยตรงนี้ สนุกเหมือนกัน เยี่ยม ตบมือ ตบทำไมวะไร้สาระ เนาะจริงปะ ครั้งแรกที่ผมยิงโดน ครั้งแรกที่ผมยิงโดนและตาย ยิงบิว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  ร้อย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  มาเลย นี่ damage ก็200ดูที่ด้านบนฮะ โอ้ย ผมชอบตอนบวกของเกมเนี้ยสายผมอะแม่งโคตรได้เปรียบเลยแม่งยืนยิงข้างหลังอย่างเดียวอะ ชอบตรงนั้นแหละ แล้วเลิกเอาของยิงแรงๆมาแล้วยิงเลยโอ้โหสบายแหลมเลยอะแหลมเป็ดเลยอะ โอ้ยนั่นไงกำลังเลงเลย ไม่อ่ะเพื่อนไม่อยู่ไม่เอาอ่ะเพื่อนอยู่แต่เข้าไปอย่างนั้นก็ตายได้อ่ะ เยี่ยม มาบังอะไรนักหนาวะ อยากฟังมากจังเลย โอ้ยแหละ จะชนะแล้วครับอีก10ตัวเท่านั้นจะไปอินเลยดีกว่า พัด มันไม่เราชนะดิแม่งกันบ้านอย่างเดียวเราต้องฆ่ามันอย่างเดียว เพราะมันตอนนี้มันอินแลบอย่างเดียวเลย เห็นไหมท่านผู้ชมดูเห็นไหม รู้สึกว่ามันอินอย่างเดียว ไม่ได้กินหรอก เนี่ยแบบว่าเดี๋ยวเอ็นเลย ชนะครับสำหรับเกมนี้ก็เกมสปีด ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมด้วย นี่ก็เป็นแบบว่าตอนจบนะครับขอบคุณที่รับชมด้วย